ปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ โดยโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับก็จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีน เฉพาะวันอังคารและวันศุกร์ทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 และเข็ม 3 คือถ้าถามถึงความภาคภูมิใจในการเป็นนักสื่อสารมวลชนเป็นสื่อของรัฐนะครับ ก็ต้องบอกว่าภูมิใจมากครับ การเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล การ disruption เนี่ยสื่อต่างๆเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงขึ้น ภายใต้แพลตฟอร์มที่มีความหลากหลาย ก็ทำให้สื่อดั้งเดิมอย่างวิทยุโทรทัศน์เนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลง และแม้ว่าวันนี้ครับพวกเราจะเป็นเสมือนฟันเฟืองเล็กๆ ในการที่จะร่วมพัฒนาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 เพื่อที่จะพัฒนาองค์กรของเราให้เป็นองค์การข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเชื่อถือได้ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เป็นข่าวสารภาครัฐที่เชื่อถือได้แล้วก็ทันสมัยครับ
ให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะกับรายการของเราเช่นเคย 11 นาฬิกาถึงเที่ยงนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ในฐานะที่เราทำงานวิทยุเป็นสื่อของรัฐ สิ่งที่เราจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากองค์กรของเราก็คือสปข.6 นะคะจะพัฒนาทั้งการสื่อสารรูปแบบที่ทันสมัยอยู่เสมอค่ะเพื่อให้ประชาชนผู้ที่รับฟังเราเนี่ยได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์จากเรามากที่สุดนะคะเขาอยากรู้อะไรเขาสงสัยตรงไหนเขาจะต้องนึกถึงเราก่อนใครเราเดินบนพื้นฐานของความเป็นจริงสะดุดตรงไหนก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็รวมพลังในการที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันยุคนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นการนั่งทำงานบนโต๊ะทำงานอย่างเดียวแล้วการสื่อสารเชื่อมคนทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วมันคืออาชีพหลักของเราเราก็พยายามเต็มที่ในการที่จะเรียนรู้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยเหล่านี้ค่ะอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์การทำงานยุคนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับไม่เปลี่ยนนะคะเราก็จะตามไม่ทันคนอื่นเขา
แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจสวทยะลากรมประชาสัมพันธ์ทุกคนด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี
บอกได้เลยว่าไม่มีวันไหนที่ไม่ภาคภูมิใจ 20 ปีที่ทำงานมาทุกวันคือความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่นี้ค่ะ ปัจจุบันประชาชนมีทางเลือกมากขึ้น เราไม่ได้เป็นทางเลือกเพียงหนึ่งเดียว การทำงานในยุคปัจจุบัน จึงจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวอย่างมากค่ะ ในฐานะที่เป็นคนทำสื่อ จะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องกล้าที่จะคิดนอกกรอบ อย่าอยู่กับที่ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าถึงพี่น้องประชาชน และก็เข้าถึงความต้องการของเขาได้ และข้อมูลข่าวสารที่เราจะสื่อสารไป ก็จะถึงไปยังพี่น้องประชาชนตามที่เราต้องการค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนความมุ่งมั่นตั้งใจของบุคลากรในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ที่ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนด้านการเป็นสื่อกลางให้บริการข้อมูลข่าวสารในฐานะนักประชาสัมพันธ์ภาครัฐมืออาชีพด้วยความตระหนักในบทบาทหน้าที่สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐกับประชาชนข่าวสารของเราคือข้อมูลอันเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ส่งต่อข่าวสารผ่านสื่อหลักได้แก่ สื่อวิทยุโทรทัศน์ในสังกัด ออกอากาศครอบคลุม 14 จังหวัดภาคใต้ 2 สถานี ได้แก่ NBT สงขลา และ NBT ยะลา เผยแพร่สัญญาณผ่านกล่องดิจิตอลช่อง 11 NBT South
มาในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าวันสำคัญอีกหนึ่งวันกับวันที่
พาไปดูสถานการณ์โควิด-19 จังหวัดยะลากันบ้าง
ใช่ค่ะ
เราเมื่อก่อนนี้ทำขายอะไรอยู่
สมัยก่อนเนี่ยสถานที่ของอำเภอนาทวีเนี่ยก็จะเป็นกิ่งอำเภอแยกออกมาจากอำเภอจะนะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงจำนวน 9 สถานีประกอบด้วย สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลก และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเบตง สื่อวิทยุทั้ง 9 สถานีตั้งกระจายเสียงครอบคลุมพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางหลัก ควบคู่กับช่องทางโซเชียลมีเดีย เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างครอบคลุม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของยอดไทย
ขณะที่การสื่อสารของผู้คนเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้เพิ่มช่องทางให้บริการข่าวสารทุกแพลตฟอร์ม ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตอล เข้าสู่วิถี Next Normal สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้ขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความร่วมมือทุกภาคส่วน เกิดเครือข่ายการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ให้เข้าถึงพี่น้องประชาชน ครอบคลุมในทุกมิติของสังคม ภายใต้การอำนวยการของ ดร.ธีรพงษ์ เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้ริเริ่มโครงการ สร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ภาครัฐ หรือโครงการเกลอ เตรียมจับมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง เปิดพื้นที่การประชาสัมพันธ์เชิงบูรณาการ นำเรื่องราวข่าวสาร วิถีชีวิตพี่น้องประชาชนในชุมชนท้องถิ่น มานำเสนอผ่านสื่อในสังกัด ขณะเดียวกัน งานสร้างความเข้าใจการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันเป็นอีกภารกิจที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 มีบทบาทสำคัญ ได้นำกลไกการบริหารประเด็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ Southern Border Information Center หรือ SBIC มาเป็นเครื่องมือการประชาสัมพันธ์ โดยบูรณาการกับหน่วยงานผู้แทนกระทรวง 20 กระทรวง สอบต.และกอรมน เพื่อตอบสนองต่อประเด็นข่าวสารเชิงลบ และสร้างความเข้าใจผิดต่อสังคม SBIC จะเป็นกลไกสื่อสาร ชี้แจงข้อเท็จจริงไปสู่พี่น้องประชาชน ได้ทันต่อสถานการณ์ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และความร่วมมืออันดีของคนในสังคม กว่า 60 ปีที่ผ่านมา สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สื่อสารเป็นกลาง สร้างความเข้าใจอันดี ส่งต่อข้อมูลข่าวสาร บนพื้นฐานของความถูกต้อง รวดเร็ว และเชื่อถือได้ เข้าสู่ปีที่ 61 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 พร้อมจะก้าวเดินอย่างเข้มแข็ง สมกับการเป็นองค์กรข่าวสาร ยุค Next Normal เน้นความถูกต้อง รวดเร็ว เชื่อถือได้ สู่เป้าหมายคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของประชาชน